พี่แซม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้แซมจะพามาชม CARRO Automall Live นะครับที่สาขาสวนหลวงศรีนครินทร์นะครับผมแซมนะครับผม
ครับผมปองครับ
ครับผมวันนี้แซมจะมาแนะนำรถมือสองที่มีคุณภาพนะครับจะเป็นรถ ปิกอัพนะครับเป็นแคปเปิดได้ เป็นถึง3ยี่ห้อเลยนะครับเป็นยี่ห้อ ทางท้องตลาดเนี่ยที่เรานิยมกันต้องการนะครับผมจะเป็น3คันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีซูซุ
ต้องการ
นะครับ
ครับ
โตโยต้ารวมไปถึงนิสสันนาวาร่านะครับผมรับรองเลยว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมและได้ราคาที่สุดคุ้มแน่นอนนะครับผม แล้วในส่วนตรงนี้เรามีในส่วนของแคมเปญต่างๆมากมายเลยนะครับที่คุณลูกค้าเนี่ยจะต้องร้องว้าวแล้วก็ต้องตกใจในส่วนของแคมเปญตรงนี้แน่นอนนะครับผม เพียงลูกค้าเนี่ยที่ซื้อหรือว่าขายรถกับทางคาโลของเราเนี่ยแล้วรีวิวทาง Facebook เนี่ยรับไปเลยนะครับ Shopee Code มูลค่าเท่าไหร่ครับพี่ปอง
200 บาทนะครับ
โอ้โหตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ครับผม
ได้ไปก่อนเลยนะครับ200 บาทตรงนี้
โอ้ ครับผม
แล้วตอนนี้ครับถ้าซื้อรถตอนนี้ครับคุณแซมทางคาโรมีอะไรให้บ้างครับผม
รับไปเลยนะครับตอนนี้นะครับรับบัตรที่นั่งชมฟุตบอลแดงเดือดนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับ มูลค่าสูงสุดถึง 25,000 บาทนะครับผมติดขอบสนามไปเลย
โอ้โห อันนี้ได้เลยไหมครับคุณแซม
รับไปเลยครับผมตอนนี้นะครับรั้บไปเลย
โอ บัตรหายากซื้อรถตอนนี้คาโรได้บัตรดูบอลเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับผมมีเฉพาะคาโลที่เดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็น
โอ้ ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเจ้าเดียวในประเทศไทยเท่านั้น
ที่นั่งติดขอบสนาม
นะครับ ถูกต้องครับผม
โอ้บัตร 25,000 นี่มันแพงสุดแล้วนะครับคุณแซม
ถูกต้องครับระดับเพลทินัมเลย
โอ้ใจถึงแท
นะครับผมยังไม่พอนะครับทางคาโลของเราเนี่ยยังมีแคมเปญพิเศษที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยออกรถง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
้ เนี่ย ยังไงครับคุณแซมออกรถไง
แคมเปญตัวนี้นะครับจะชื่อแคมเปญ Genie Easy Own นะครับ เพียงเช่าซื้อเนี่ยผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ 3,000 XXX นะครับผมตรงนี้
3,000 กว่าบาทตกก็วันละ100เองนะคุณแซม
ถูกต้องครับผมตรงนี้นานถึง4ปีนะครับหรือว่า48เดือนเท่านั้นนะครับ
โอ้โห โอ้โห
ครับ
นี่เลยผมค่าแรงขั้นต่ำวันละ300
โอ้ครับผม
ก็จ่ายค่ารถแค่วันละ 100 ทำได้เลย
ถูกต้องครับผม ครับผม
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
น่าสนใจไหมคุณปอง
สนใจมากเลย
สนใจมากๆนะครับยังไม่พอนะครับแคมเปญตรงนี้ ฟรีดาวให้ด้วยนะครับ
ฟรีดาวอ๋อแล้ว
ยังไม่พอฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองตลอดระยะเวลา4ปีให้เลย
เอาจ้า
นะครับยังไม่พอครับ ค่าแรงก็ฟรีให้นะครับตลอดสัญญา4ปีนะครับรับประกันไปเลยนะครับกับคุณภาพโดยคาโลนะครับทำให้ลูกค้าทุกๆคนนะครับมั่นใจได้ 100% เลยว่า ซื้อรถจากทางคาโลของเราเนี่ยไม่มีรถย้อมแมว
ไม่ยอมแมว
ไม่แท้
ไม่แท้
ไม่ติดแก๊ส
ไม่แก๊ส
ไม่ชนหนักถึงโครงสร้างตัวถังหรือว่าหม้อน้ำแน่นอน
อ๋อ ไม่ชนหนัก
นะครับใช่ครับผม
ไม่น้ำท่วม
ถูกต้องครับผม
ไม่ไฟไหม้
พลิกคว่ำไม่มีด้วย
อ๋อยา
นะครับผม
แล้วอันนี้ได้ทุกอาชีพไหมคุณแซม
ในส่วนตรงนี้นะครับ ได้ทุกอาชีพครับ
โอ้ย
แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจในส่วนของอาชีพหรือว่าทางเครดิตของตัวของคุณลูกค้าเองเนี่ยเรามีบริการให้คำปรึกษา
ติดต่อมานะครับผมเซลล์ทุกท่านบริการอย่างดีที่สุด
ใช่ครับ ใช่เรามี ในส่วนของผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำในส่วนของการวิเคราะห์
สินเชื่อ
ทางสินเชื่อหรือว่าเครดิตของคุณลูกค้า ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
โอ้โหเชิญครับเชิญเข้ามาครับตอนนี้รถมือสองผ่อนสบายสบายออกได้ทุกอาชีพ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เข้ามาดูกันครับผม
ใช่ครับผม
แล้วนี้เราจะมาดูรถ3คันที่เรานำเสนอกับท้องตลาดนี้คันแรกครับ Isuzu D-Max คันนี้ปี 2019 นะครับผม เป็นโฉมใหม่นะครับตัวนี้เครื่อง 1,900 เป็นตัวยกสูง Highlander VDI นะครับผมตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้เป็นแบบแคปเปิดได้นะครับผมตัวนี้
เปิดให้ดูภายในหน่อยครับคุณแซม
ผมเปิดให้ตัวนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเชิญเข้ามาชูด้านในนะครับตัวนี้
คันนี้นะครับไมล์แท้นะครับอยู่ที่แค่
นี่ครับ
9,026 กิโล ไมล์ 9,026 กิโลรถ 3 ปีตก ปีละ 3,000 กิโลอันนี้รถบ้านแน่นอนนะครับใช้เองเจ้าของมือเดียว ลูกค้าเบื่ออยากเปลี่ยนรถแต่อย่าบอกว่าคันนี้มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาเพราะว่าเราดูรถมาให้ก่อนแล้วนะครับคันนี้
ใช่ครับเรารถทุกคันของทางคาโลของเรานะครับผ่านการตรวจสภาพถึง160 จุด
โอ้ยตรวจ
ทุกๆคันนะครับโดยผ่านการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญของทางคาโลของเรานั่นเองนะครับคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่ารถของเราทุกๆคันเนี่ยไม่มีการในส่วนของ มีปัญหาหลังการขายแน่นอนนะครับผม
อ๋อ เรามีการันตีให้ไหมคุณแซมคันนี้
มีครับผมตรงนี้เรามีการรับประกันให้ทางคุณลูกค้านะครับ1 ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตร
โอ้โห
นะครับ
อันนี้เข้าซ่อมศูนย์ได้เลย
ถูกต้องครับ
เข้าศูนย์อีซูซุได้ทุกศูนย์นะครับผม แล้วก็การันตีความพอใจ5
ถูกต้อง
วัน
ใช่ครับถูกต้องครับผม
โอ้โห ออกรถไปไม่พอใจเครื่องยนต์ไม่พอใจเกียร์นะครับผมเราคืนรถได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องหมายถึงว่าลูกค้าสามารถยกเลิกสัญญาได้เลยคุณปอง
ยกเลิก ได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะถือว่าเรารักษาความพึงพอใจให้กับลูกค้ามากที่สุด
โอ้ โห ใช่ครับตัวนี้นะครับ
อ๋อผมอยากรู้ราคาแล้วคุณแซมคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อ คันนี้นะครับราคาเพียง 594,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม
โอ้โห 594,000ได้บัตรดูบอลอีก
ถูกต้อง
20,000
โอ้โห
โอ้โห
คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับคุณปอง
คุ้ม ไม่ 9,000 กิโลนี่ผมบอกได้เลยว่ารถใหม่ แท้ๆนี่คือรถใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
โอ้ยสวยสวยสวยฟรีดาวไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายผ่อนแค่เริ่มต้น
มา
3,000 กว่าบาทวันละ 100 กว่าบาท
โอ้โห ถูกต้องครับผม้
โอ ยไม่มีอะไรคุ้มกว่าคาโลแล้วครับ
ใช่ครับ มา
งั้นเรามาชมคันที่2ต่อไปดีกว่าครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูรถกระบะคันที่2ที่เป็นรถแบรนด์ยอดนิยมอีกเช่นกันนะครับคราวนี้คันสีขาวเลยนะครับผมคราวนี้จะแนะนำเป็น รถ4ประตูนะครับ Toyota ตัว
โอ้
Revo นะครับผม
Revo Prerunner นะครับคันนี้ เปิดดูภายในได้ก่อนครับคัน Prerunner คันนี้ ปี 2019 เหมือนกันนะครับคันนี้ ไมล์อยู่ที่ 42,141 กิโล เท่านั้นเองครับผม รถ 3 ปีตกปีละ 10,000 กิโลสำหรับรถ 4 ประตูผมถือว่าวิ่งน้อยมากเลยนะครับคันนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไมล์ ปีละ 10,000 โลนี่คืออยู่ใน warranty แน่นอน
ถูกต้องครับ
รถบ้านอีกแล้วนะครับคันนี้ไม่ใช่รถย้อมแมวไม่ใช่รถมือสองไม่มีการรับประกันการันตีไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมไม่ไฟไหม้
ใช่ครับ ถูกต้องครับผมตรงนี้
คันนี้ยังฟรีดาวเหมือนเดิมไหมครับคุณแซม4 ประตู
ของคาโลของเรานะครับฟรีดาวทุกๆคันให้ลูกขับคุณลูกค้าเลย
โอ้โห4
นะครับ
ประตูฟรีดาว
ใช่ครับ
เราจะหาได้จากไหนครับเนี่ย4 ประตูฟรีดาวถ้าไม่ใช่คาโล
ถูกต้องครับผมตัวนี้
โอ้โหคันนี้ได้บัตรฟุตบอลไหมครับถามคำเดิมได้บัตรฟุตบอลเหมือนเดิมไหม
ลูกค้ายังคงได้รับบัตรชมฟุตบอลศึกแดงเดือดได้นะครับผมเพียงลูกค้าออกรถกับเรารับไปเลยนะครับบัตรชมฟุตบอลแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับมูลค่าสูงสุดถึง 25,000 บาทนะครับตัวนี้
โอ้ นี่แหละครับถามว่าฟรีดาวน์ได้บัตรฟุตบอลได้4ประตูยกสูงสวยๆคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณแซม
คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 624,000 บาทนะครับเป็นรถ
โอ้ยทำไมมันถูกจังคุณแซมรถ4ประตูนี่มัน 800,000 900,000 นะ
ถูกต้องครับผมคาโลของเราเนี่ยจะเน้นในส่วนของคุณภาพแล้วก็ราคาที่ไม่สูง
โอ
นะค้รับผม
อัน นี้ลูกค้าจับต้องได้ทุกคนเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับแถมเรายังผ่านการตรวจ 160 จุด
โอ้
ทุกคันแน่นอนนะครับผมใช่ครับ
ตรวจทุกคัน ไป 40,000 ยกสูงราคา 600,000
ใช่ครับถูกต้องครับ
ยี่ห้อโตโยต้า หาได้ที่ไหนครับไม่ 40,000 ราคาเท่านี้
หาได้ที่คาโลเท่านั้นครับนะครับผม
สนใจนะครับติดต่อมาครับทางไลฟ์สดได้ติดต่อเซลล์ได้ติดต่อเว็บไซต์ได้นะครับคาโลยินดีให้บริการทุกท่านนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม หรือว่ามีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่อง Finance เนี่ย ปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ อย่ากลัวอย่ากลัวรถมือสองมีคันเดียวนะช้าหมดอดนะครับผม
ถูกต้องครับผม
อ้าวคุณหารถสวยๆอย่างเนี้ยได้ที่ไหนอีกถ้าคุณ บอกรอคันต่อไปคันต่อไปอาจจะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะ
ใช่ครับผม
เราบอกก่อนเลยนี่คือคัดมาคุณจิกไลฟ์สดเป็นแบบไหนตอนออกไปเป็นแบบนั้นนะ
ถูกต้องครับ
ไม่ 40,000ไม่ใช่ออกไปไม่ 80,000ไม่มีทางนะครับไม่ 40,000ยังไงคือไม่
ใช่ครับผม
40,000อย่างนั้น
ถูกต้องครับผมได้ครับอ้าว
เรามาเจอคันที่3รถยอดนิยมอีกหนึ่งคัน
ถัดมาครับจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นยอดนิยมในบ้านเราอีกเช่นกันนะครับตัวนี้ จะเป็นตัวนิสสันนาวาร่านะครับผมตัวนี้จะเป็นแคป แบบเปิดได้เกียร์ธรรมดานะครับผมคันนี้จะเป็นนาวาร่า เครื่อง 2.5 ปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 14,000 เท่านั้นเองนะครับผม
โอ้ไม่หมื่นกว่านี้เขาวิ่งไปไหนมั่งครับ
นั่นน่ะสิครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าลูกค้าได้ออกไปนี่ไม่ได้ใช้กันเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โห
แล้วคาโลไปหารถจากนี้จากไหนครับเนี่ยไม่แค่หมื่นกว่าโลเนี่ย
เรามีทีมงานที่มีคุณภาพเนี่ยทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่ารถอยู่ที่ไหนเนี่ยเรามีทีมงานทั่วประเทศแน่นอน
ภายในสีเบจนี่คือสีแห่งความหรูหรานะครับ
นะครับ
บอกได้เลยนี่คือสีของว่า แห่งความหรูของเรา
ใช่ครับผมถูกต้องครับตัวนี้
อ๋อคันนี้ 2.5
ถูกต้องครับ
นิสสันเด่นเท่าเรื่องไหนครับคุณแซมบอกหน่อยได้ไหม
นิสสันนะครับในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็เน้นในเรื่องของเด่นในเรื่องของการบรรทุก
อ๋อ
นะครับตัวนี้รับรองเลยว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ยบรรทุกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำมาค้าขายหรือว่าขนตู้ขนอันนี้โอ้สบายเลย
อ๋ออย่างนี้อันนี้สำหรับการขนนี่
นะครับตัวนี้
ชอบใจเลย
หายห่วงต้องใช้คำว่าหายห่วง
หายห่วงเลย โอ้แล้วคันนี้ปี 2019 2019 ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณแซมคันนี้
โอ้โห โอ้โหราคาผมพูดเนี่ยจะตกใจ
ฮะ
เพียงแค่
ตกใจก่อนเลย
404,000 บาทเท่านั้น
404,000 บาท
โอ้โห
ปา
โอ้โห
ดรถแคบ400,000
โอ้
กว่าบาทหาได้จากไหนครับเนี่ย
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ ถูกต้องเหลือเชื่อจริงๆ ถูกมาก
เอาถามอีกคำ400,000
นะครับ
กว่าบาทเนี่ยได้บัตรฟุตบอลไหม
โอ้โห
อยากรู้จริงๆเลย
ไม่รู้จะต้องย้ำยังไงแล้วนะครับ ยังได้เหมือนเดิมครับ บัตรชมฟุตบอลศึกแดงเดือด
โอ้โห
มีที่คาโลที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ปาดคือรถซื้อคันไหนราคาเท่าไหร่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ได้บัตรชมแดงเดือดนะครับ
ใช่ครับ
แต่รีบนะครับเพราะว่าแดงเดือดจะเตะแล้ว
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยว เราจะไม่มีบัตรให้นะครับ
ใช่ครับผม
ต้องบอกงี้ใครสนใจใครดีใครได้ทักแชทนะครับทักไลน์
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ แถมไม่พอได้บัตรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเนี่ย หรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เรายังได้การรับประกันที่ลูกค้าสามารถเอารถเข้าศูนย์ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อยี่ห้อใดเนี่ย เอารถเข้าศูนย์ยี่ห้อนั้นได้เลย
โอ้โหสุดยอดครับ
นะครับผม ถูกต้องครับผม
ซื้อนิสสันเข้าสู่นิสสันได้เลยซื้อโตโยต้าเข้าสู่โตโยต้าได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เราไม่จบเพียงเท่านี้นะถ้าคันใดชอบรถเก๋ง ชอบรถ SUV ชอบรถ สปอร์ตยังไง
ใช่
รุ่นไหนยี่ห้อไหนทักถามเซลได้นะครับหรือว่าติดต่อทางเว็บไซต์ของเรา
ครับผม ใช่ครับผม
เว็บไซต์คาโรนะครับ
ถูกต้องครับผม
มียินดีให้บริการทุกคนยินดีให้บริการหมดนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
ของเราเนี่ยมีสาขาที่ไหนบ้างครับพี่ปอง
โอ้ยก็จะมีนี่ครับที่แรกครับสวนหลวงศรีนครินทร์
อ๋อ
สาขาที่2สาขาอยู่ที่ดอนเมือง
ครับผม
สาขาที่3อยู่ที่เกษตรนวมินทร์ครับตือนนี้มี3สาขานะครับผมแล้วก็จะมีตามโลตัสบางใหญ่
อ ม อ่าใช่ครับ
โลตัสศรีนครินทร์โลตัสบางกะปิ
ใช่ครับผม ครับผม
อ๋อเรากระจายคือจะบอกได้เลยว่าการันตีว่าคาโรนี่มั่นคง
ถูกต้องครับผม
แข็งแรงแล้วก็ไว้ใจได้
ใช่ แล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาดูที่สาขาหรือว่ามาดูตามโลตัสเนี่ย ลูกค้าทำเรามีบริการในส่วนตรงนี้ยังไงบ้างครับ
โอ้ถ้าสมมติว่าลูกค้าชอบใจอยากชมอยาก test drive แจ้งเซลล์ครับเซลล์สามารถนำรถไป test ได้ให้ถึงบ้านได้
เฮ้ย ถามจริง
จริงๆครับในกรุงเทพและปริมณฑลไม่ต้องห่วง
เออ แล้วตรงนี้ลูกค้ามีค่าใช้จ่ายไหมครับเนี่ย
หรือ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับคาโร
โอ้โห
support ให้
โอ้
หรือว่าถ้าท่านอยู่ไกลจริงๆอยากเห็นรถเรา
อืมอืม
video call ดูรถก่อนได้นะครับเปิดฟังเสียงเครื่องยนต์ดูรถดูสภาพดูไมล์จริง
โอ้โห อ
นะครับว่าท่านรับรถไปตรงตามที่
ืม ครับผม
video call แน่นอน
อืมคือเขาเรียกว่าตรงปก
ตรงปก
โอ้โห
แต่ถ้าไม่มั่นใจอย่างที่บอกเรามีการันตี5วันอีก
โอ้โอ้โอ้ครับผม
ถ้าเราโอ้ยเราอยู่ไกลเราอยู่ต่างจังหวัดเนาะโอ้ยกลัวจัง ไม่ต้องกลัวครับการันตี5วันตรงนี้ดูแลท่านได้
อ๋อเยี่ยมเลย
ยินดีคืนให้ 100%
นะครับ ถูกต้องครับผมตรงนี้ อ่า
ยังไงก็ถ้าสนใจยังไงนะครับติดต่อทางบริษัทคาโร
ครับผม
หรือว่าถ้า หาเว็บไม่ถูก search ใน Google ครับคาโร
ใช่ครับผม
ท่านจะเจอพวกเราครับแล้วก็ยินดีให้บริการท่าน
ถูกต้องครับผมโดน
ได้
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมแซมกับ
ปองครับ
ต้องขออนุญาต จบการรายงานไลฟ์สดเท่านี้นะครับผม
ไลฟ์ สด <laughs> ได้ครับถ้ามียังไงก็ติดต่อได้นะครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
Carro.